ถ่ายคนแรกนะยังไม่ตื่นเลยฮะยังมึนๆอยู่เลย ชุดนี้ ผมชอบมาก แล้วก็ทุกท่วงท่าที่ผมถูกสั่งให้ทำผมรู้สึก happy ก็คือการลงไปนอนนะฮะ ตอนแรกว่าจะจะใส่อย่างนี้มันก็ดูตันไป ผมก็เลยปลดเอง ซึ่งตอนแรกบอกไว้แล้วว่าจะไม่ปลด
วันนี้ก็ ดีครับ สนุกดีครับผม เสื้อผ้าสวยมาก หล่อมาก เตตะวัน หล่อเกินไปละมั้งคนเนี้ย เฮ้ย ดูสิหันมาหากล้องสิ
นี่นะครับผมยังเซ็ตไม่เสร็จ
โอ้โห
เพราะว่าเขาจะเติมคิวแล้วฉายช็อตเดิมไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
สำหรับถ่ายแฟชั่นวันนี้นะครับ สนุกดีครับผมได้แหวกได้แหวกสะใจเลยครับ <laughs> เตรียมร่างกายมาเพื่อแหวกโดยเฉพาะได้ใช้สักที